อ้าวสวัสดีด้วยนะครับ นี่ก็อยู่กับ ไซคุงมาต่อ part ที่สาม เอาดอน Speed Bike Temple Run ก็มีเดี๋ยวค่อย Play Now กันเลยครับ ยูฮูมากันอีกครั้งเอาด่านเดิมดีกว่าไม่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  โอ้โหเดี๋ยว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 ปั่นมากันไปครับ เป็นไรไหมเป็นไรบ้างไหม เป็นไรบ้างไหม เดี๋ยวจะพาไปเอง แหวะเต้นท่าเดิม แหวะ ไม่ตายเว้ย เฮ้ยตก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  โอ้ยลงได้ด้วย เอ้ยตกอีกแล้ว แบคทอรี่เอา ไปเล่นด่านอื่นต่อ แบคทอรี่ เอ๊ะ ออกมาต่อกันกับ Temple Run Play Now เอ่อ Temple Run เอ้ยนี่ใช่ Temple Run เนี่ย เอาไว้ไว้ restart ใหม่ restart มันใช่ Temple Run นะเนี่ย โอ้โห เอาใหม่ไม่เป็นไร เอาใหม่ อ้าว อะไรเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ โอ้โหได้แล้วได้แล้ว กระโดดอย่างเดียวเลยใช่ไหมงานนี้นะโอ้ยแบคเคอรี่ ทำไมไม่เปลี่ยนเพลงบ้างเตอะ เปลี่ยนเพลงบ้างครับ โอ้โหขึ้นมาเยอะเลยครับ เอาด่าน The The Hotel เออ ด่าน The Hotel เอ้าทำไมตัวเดิมอ่ะ มีกระโดดอีก โอ้โหถูส้วมแตก เด็กว่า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  ไป ชิงเออ เฮ้ยอ๋อตกอีกแล้ว เน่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 อ๋อ อ๋อ โอ้โหมาเป็นขั้นตอนเลย แรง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  ว้า ทำไมมันยากจังนะด่านนี้เนี่ย ยากที่สุดที่เคยเล่นมาละมั้ง เบล ฟรีไซส์ฟรีไซส์ อ๋อ ยูรีเพย์ ตีซ้ำอีกแล้ว อืมไม่ ไปเล่นด่านอื่นกันต่อ ขึ้นหนักหนาเนี่ยขึ้นหนักหนาเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ มาแล้วมาแล้ว Happy Wheels Hunted Mission สามกด Play now Play now สี่ ยาฮูเอา <laughs> ได้เลยตัวนี้ แหลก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 จังเลย เอ๊ะ ด่านนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห โอ้โหยังโหดแล้วยังโหดแล้ว อือหือไปเลยเอา เฮ้ยอย่าตกอย่าตกอย่า ตก ไม่ลงไม่เล่นแล้วไปแล้วครับ มาต่อกับ part หน้าเลยนะครับบ๊ายบาย ต่อกับ part หน้า